นายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีประดับแห่งชาติค่ะ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการภาคกลางจังหวัดจันทบุรีนะคะ ภายในงานไฮไลท์เลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยสัปดาห์หน้าจะมีบูธมาเปิด
จันทบุรี ต้องถือว่าอัญมณีเนี่ยมันเป็น มรดก ทรัพย์สินแผ่นดินของพี่น้องชาวจันทร์ที่มีของผู้ประกอบการอัญมณีในจังหวัดจันทบุรีซึ่ง จากตั้งแต่สถานการณ์โควิด
ส่งเสริมทางหลวงเหมือนเดิมนะครับ ขอขอบคุณการค้าระบบสยามอุตสาหกรรมบางกระจะอยู่ในตัวจังหวัดจันทบุรีหรือที่จังหวัดตราดเนี่ยเราลองผิดลองถูกหนึ่ง ที่เป็นนครแห่งอัญมณีเพราะเราเป็นจุดกำเนิดอันนี้เราเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการนะฮะในแง่เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาตรงนี้เพิ่มขึ้นให้ผู้ประกอบการ
ช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับงานนี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจ
ภายในงานแถลงข่าว